สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมารีวิว godzilla ปี 1995 นะครับ นี่เป็นงานซอฟท์ ของก๊อปนะครับ แต่ผมสะสมได้ทุกงานเลยครับ นี่ อาจจะมองไม่เห็นหน้าผมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพื้นหญ้านะครับ อาจจะมีเสียงลมนิดนึง เพราะว่าผมเปิดพัดลมอยู่นะครับ ก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่ ตัวอย่างนี้เลย ผมจะหมุน โชว์รอบๆให้นะครับ นี่ ตัวนี้จะแพงกว่าตัว part 2นะครับ อันนี้ part 3ตัว part 2 250แต่ตัว part 3เกือบ300นะครับ เกือบนะครับ ประมาณ108 109เอ้ยไม่ใช่นะครับ290ก็กลับขออภัยด้วยนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ มาดู articulation ผมเรียกไม่ถูกครับ นี่ จุดขยับ ผมจะทยอยมีคลิปวิดีโอเรื่อยๆนะครับ ผมมีของเล่นอีกเยอะเลยที่จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดู นี่ขยับได้ตามนี้เลยครับ ขาขยับได้แขนขยับได้ หัวขยับได้ งั้นก็จบขอการรีวิวไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ แขนมันใช้เหมือนตัวปี 1954 เลย เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู เนี่ยครับ แขนมันใช้อันเดียวกันเลย เทียบ อันเดียวกันเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็ขอ จบไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย